สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใส่กระดาษบนเครื่องพิมพ์ดีดนะคะขั้นแรก เราจะวางตัวกระดาษแข็งอยู่ข้างบนและกระดาษที่เราจะพิมพ์นั้นอยู่ข้างล่างนะคะ ยัดใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาอันนี้ขึ้นก่อนนะคะ ยัดใส่ลงไปเลย แล้วก็เอาอันนี้ลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูก้านหน้านะคะ ก้านหน้า สิบห้านะคะ แล้วก็ก้านหลัง เก้าสิบ เสร็จแล้ว
สวัสดีค่ะ ต่อไปเราก็จะมาปัดแค่นะคะ แล้วก็พิมพ์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปัดหนึ่ง บีสองค่ะ บิดเพื่อที่จะเริ่มบรรทัดใหม่แล้วก็พิมพ์ต่อได้เลยค่ะ